ที่คนเนี้ยเรามาแก้กันเยอะก็คืออาการอย่างเงี้ย เห็นไหม มันแตกเนี่ยขอบแตกตัวเนี้ยตัวปัญหาเลยเห็นไหมแล้วเราจะทำยังไงให้ขอบแตกเนี่ยวิธีทำขอบแตกพวกนี้นะบางจะบอกให้นะ เราใช้กระดาษทรายขัด ขัดเสร็จเราก็เอายางตัวนี้ลงเลยเนี่ยยางของพี่บางเนี่ยลงเลย โดยที่ไม่ต้องไปแงะมันออกนะ เพราะว่ายางตัวเนี้ยมันจะช่วยเข้าคือตัวเก่ามีดีอยู่แล้ว มันจะช่วยยึดเกาะได้มากขึ้นอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปแงะมันออกแต่บางคนแงะออกก็ได้นะแต่บางว่าไม่ต้องแงะใช้เก่าๆเนี่ยดีกว่าแต่เราขัดเปิดตัวนี้ให้ดีเอากระดาษทรายลงให้ดีเห็นไหมเนี่ยพอเราลงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเราแต่งและยางตัวเนี้ยมันจะหนึบพวกนี้มันหนึบอยู่แล้วเพราะยางเวลามันเซ็ตตัวเนี่ยมันเซ็ตตัวได้ดีมากอย่างพวกเนี้ยบางใช้หมดเลย บางใช้ถ้าเป็นหนาใช้เยอะๆใช้เป็นแทนยางได้เลย แต่ถ้าเราใช้น้อยๆก็สามารถซีลเป็นกาวเนี่ยอย่างนี้บางก็ต้องซีลเป็นกาวเพราะหนึ่งปัญหารองเท้าถ้าคุณไม่เอาตัวนี้ซีลอะรองเท้าพวกเนี้ยมันไม่เย็บใช่ไหมเราไม่เย็บเลยเห็นปะเราไม่มีรอยเย็บเลย ทีนี้เวลาเราใส่สักพักเดี๋ยวมันหลุด เราก็เลยต้องซีลด้วยกาวตัวนี้ ถึงว่ามันจะอยู่แน่นอนเนอะปะเพราะรองเท้าเรามายกผ้าใหม่มาทำผ้าใหม่เรามา custom ใหม่เนี่ยมันก็ต้อง ติดกาวให้มันอยู่ แต่ถ้ากาวทั่วไปไม่อยู่แน่นอนใส่ไปสักพักก็หลุด แต่ของเรานี่คือรับประกันว่าใส่กันไปยาวๆ เห็นปะเนี่ยมันจะมี custom มางาน custom มันก็ต้องมีมันงานซ่อมอะนะมันก็ต้องมีมั่งรอยเปื้อนเพราะว่าตัวพื้นมันก็สกปรกอยู่แล้วใช่ปะตัวพื้นมันก็มีแนวสกปรกอยู่แล้ว แต่ถ้าบางคนรับไม่ได้อย่างงู้งี้ไม่ได้ก็แล้วแต่แต่สำหรับบางบอกว่า จากมาแบบพังๆมาเนี่ยมันสามารถกลับไปใช้ได้อีกเนี่ยอย่างขอบแตกพวกเนี้ยใช่ปะ ขอบแตกพวกเนี้ยถ้าเราฝืนใช้ก็หลุดหมด แต่มันทำให้รองเท้านี่กลับไปใช้งานได้อีก มันถึงว่าบางว่ามันโอเคมากๆนะสำหรับการ custom สำหรับการซ่อม ถ้าทุกคนรับได้โอเค คนไหนรับไม่ได้ก็ หาซื้อใหม่ ซื้อแบบถอยมือหนึ่งมาเลย มีตังถอยมือหนึ่ง แต่ถ้าเราเห็นว่ามันยังใช้งานได้ มันน่าจะใส่ได้อีก 4-5 ปี ก็แค่นี้ก็เท่ได้แล้วเนอะปะในความคิดของบางนะ อันนี้ก็พร้อมจะส่งกับเจ้าของ แล้วก็รอชุดใหม่ ก็รอกันอยู่อีกชุดใหม่กันแหละชุดนี้10กว่าคู่ ชุดนี้ก็เป็นชุดหลัง10กว่าคู่ โอเคนะ รู้เรื่องวัยรุ่น